นี่ค่ะ แฝดแฝดสาม ก็จะเป็นงานที่แม่หนิงสะสมน้องบูบูเอ่อน้องบุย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 นี่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ น้องก็ได้ประมาณ สอง ขวบละ ตัวเท่าเดิมอยู่เลยนะจ๊ะ นี่เป็น ยูยู เดี๋ยวนะ แม่หนิงจำชื่อลูกไม่ได้ มูมู เออ มูมู ไอคนที่สามยูยูสิ คนนี้มาจากยูเครน อ่า ลืมบอกว่าบุยบุยมาจากรัสเซียนะคะ สาวรัสเซีย สาวน้อยรัสเซียคนนี้เป็นที่ฮือฮามาก คือแบบน่ารัก แม่หลายคนอยากได้ น้องผิวจะลายลาย ดูสังเกตดู ผิวน้องจะลายลาย พอยต์เลย จะไม่เหมือนสามคน สามคนนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน คนนี้ artist รัสเซีย เนี่ย แพนดูหน้าได้เลยค่ะ น้องก็จะแบบหน้าเป็นจ้ำๆผื่นแดงๆ เหมือนแบบ อู้เด็กคนนี้แพ้ผื่นผ้าอ้อมหรือเปล่า แดงไปหมดทั้งตัวเลยนะ ในผมก็สีน้ำตาลค่ะ โทนสีผมเหมือนกันหมดเลย แม่หนิงให้โทนสีผมเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ น่ารักนะ และก็มาคนที่สองค่ะ น้องมูมู มูมูนี่จะแตกต่างจากเพื่อนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานสั่งทำ สองคนเป็นงานสำเร็จที่แบบพอเห็นแล้วเอามา คนนี้เป็นงานสั่งทำที่แบบได้คิดเปล่ามาแล้วส่งไปยูเครนค่ะ แล้ว artist ยูเครนคนนี้เขาจะเจาะจมูกมาด้วย เจาะเป็น open nose นะคะ ก็คือเป็นรูจมูกที่เจาะเป็นรูดำ ซึ่งมูบูบุยบุยไม่มี ยูยูมี ยูยูก็ไม่มี คนนี้คนที่สาม เห็นไหมคะ แต่จะมีแค่คนกลางน้องยูเครนนะคะ น้องคนนี้ artist คนนี้แม่หนิงสะสมงานของเขาหกคน และก็มีแผงหน้าท้องเพศหญิงด้วย เพศหญิงนะ หนึ่ง สอง สาม เฟล แค่นี้พอนะคะ อันเนี้ยเราจะถอดเสื้อผ้าน้องออกมา แล้วก็เอาครอบเข้าไปที่ body น้อง เดี๋ยวแม่หนิงจะให้ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอาเสื้อผ้าคลุมน้องอย่างนี้ค่ะ ปิดจิมมี่น้องนิดนึงเนี่ย น้องก็จะได้ตัวนี้ แต่ว่าผิวเนี้ยจะเข้ากับเขาแค่คนเดียวนะ จะไม่เข้ากับคนแรกกับคนสามเลยเห็นไหม ผิวเขาแตกต่างกัน คนนี้จะเป็นแบบอมแดงชมพู มีความอมแดงชมพู จ้ำๆ มีรอยขีดข่วน ผมน้องจะออกแนวแบบนี้ค่ะ ข้าง ด้านข้างบาง ด้านหลังหนา ดูสิ ด้านหลังหนาแล้วก็มีขดๆ ผมเขาจะนิ่มๆ ขนตายาวกว่าเพื่อนเลย มีรอยขีดข่วน อ่ะ แม่หนิงเอานี่ออก เนี่ยค่ะ สีผิวเขาจะ จะเข้ากันกับหน้าเขา ซึ่งจะไม่สามารถใส่กับบุยบุยได้ เห็นไหม ผิวต่างเลย ใกล้เคียงแต่แบบไม่ใช่อะค่ะ คือเพราะมันไม่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่ตัวของแต่ละแต่แต่ละแต่ละคนก็จะมีแผงหน้าท้องของคนคนนั้นใช่ไหม เอามาใส่อันอื่นมันก็ไม่ได้ไง แต่ถ้า art เดียวกันน่ะ art เดียวกันแบบสีผิวแบบเนี้ยได้ อ่ะ อ่ะ มาดูความฉ่ำวาวของนางคนที่สองกันนะคะ อ่ะ เอาให้พอใจเลย น่ารัก แล้วความน่ารักของเขาอะก็คือเขามีความที่แบบหน้ายุ่นย่นยุยุเห็นไหม อ้วนๆคางสองชั้น นี้ body ด้านในเป็น body ผ้าทั้งหมดนะคะ body ผ้าแบบนี้ แขนขาเต็ม นี่ เต็ม ขาก็เต็ม นี่ ก็จะใส่ขาเว้าแบบนี้ได้สบายเลยค่ะ ใส่แพมเพิร์สด้านในได้เลย อ่ะ น้องจากรัสเซีย ยูเครน และก็คนที่สาม นางยูยูจากอเมริกา คนนี้ก็จะสีผิวจะค่อนข้างที่จะเป็นแทนๆหน่อยไม่เหมือนคนอื่นเลย แล้วก็ผมเข้มกว่าพี่ๆเลยนะคะ ผมเข้มกว่าพี่ๆเลย ดูเลย เป็นจะเป็นผมออกสีดำๆเข้มๆ เป็นน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็จะมีเอ่อลายผมด้านข้างแซม นี่ค่ะ ด้านหน้าด้วย เป็นเหมือนเทาๆ รอยขีดข่วนของน้องก็ไม่มีนะคะ มีแค่รอยเป็นจุดๆ ตรงจมูก แล้วก็ตา ตาน้องเปลือกตาน้องก็จะเป็นแบบมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ปากเล็กๆ แต่ความพิเศษของเขาแม่หนิงมีความรู้สึกว่าเขาหน้าอ้วนกว่าพี่ เขาหน้าอ้วนหน้าบวมกว่า ลองดู เขารู้สึกเขาบวมกว่า ไม่ใช่เพราะมุมกล้องนะคะ เป็นเพราะเหมือนมิติการลงสีค่ะ ทั้งๆที่เขาเท่ากันหมดเลยนะ สามคนเนี้ย แต่ว่าน้องคนที่สามอะ หน้าบวมมาก โอ้ บวมเฉยเลย หน้าอ้วนกว่าเพื่อนเลย นี่ค่ะ ความน่ารัก แม่หนิงมีสามคนแล้ว แฝด ลูกแฝดสามของแม่หนิงเอง น่ารัก น่าเอ็นดู อ่ะ แผนกล้องอีกทีนึงนะคะ ความน่ารักของหนู ลูกสาวแฝด Zoey kit นี่ บุยบุย จากรัสเซีย สาวน้อยคนนี้สองขวบแล้ว แล้วก็คนนี้ก็ เอ่อ หนึ่งขวบครึ่งแล้วค่ะ หนึ่งขวบกว่าๆแล้ว น่ารักมาก นี่ สาวน้อยจากยูเครน งานสั่งทำของแม่หนิงเองค่ะ คนที่สาม ยูยู สาวน้อยอเมริกา น่ารักมาก ทุกคนจะมีใบ cer แบบนี้นะคะ เป็นใบ cer ที่การันตีว่าเป็น kit แท้ค่ะ แม่หนิงไม่ได้เอาอีกสองคนนี้ออกมานะคะ อันนี้เป็นของน้องคนที่สาม จะมีห้าร้อยคนค่ะ ตัวนี้จะเป็น slash ลำดับที่ของน้องนะคะ สอง สอง สาม อย่างเงี้ย อีกสองคนก็จะมี เอ่อ เป็นเลขที่ของน้องนะคะ Zoey Kiss by Crazy Breast นะคะ น่ารัก สะสมงานแท้ คิดแท้ เป็นความภูมิใจของเราค่ะ เรียบร้อย ความน่ารักของหนู ทั้งสามคนค่ะ ไปดูรูปนิ่งของหนูในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ความน่ารักของหนู Zoey Kit ค่ะ บ๊ายบายค่ะ